ธนัชชา สุขสด ลุยลีกญี่ปุ่น สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ โอกายาม่าซีกันทีมแกร่งในวีลีกดิวิชั่น 1 นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้ยืนยันคว้าตัวธนัชชาสุขสด บีหลังจากไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับนะครับเข้าร่วมทีมในฤดูกาล 2022-23 จากการประกาศผ่านเข้าเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับ ทั้งนี้นับเป็นการย้ายไปร่วมเล่นลีกญี่ปุ่นเป็นครั้งที่ 2 ของธนัชชานะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเคยลงเล่นให้กับ PFU Blue Cat ทีมดิวิชั่น 1 เมื่อฤดูกาล 2019-20 นะครับ อีกทั้งยังเป็นการเสริมตัวผู้เล่นต่างชาติครั้งแรกของโอกายาม่าซีกันอีกด้วย สำหรับธนัชชาเคยลงเล่นให้กับสุพรีมชลบุรีอีเทคในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกและปัจจุบันย้ายมาร่วมทีมกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับนะครับ และสามารถคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกได้กับทั้งสโมสรรวมไปถึงยังพึ่งพาทีมต้นสังกัดล่าสุดนะครับคว้าอันดับที่ 3 ในการแข่งขันสโมสรเอเชีย 2022 นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับโอกายาม่าซีกันนะครับเคยคว้ารองแชมป์วีลีกเมื่อฤดูกาล 2019-20 นะครับ ส่วนผลงานในฤดูกาล 2 ฤดูกาลที่จบไปนะครับก็จะได้อันดับที่ 6 และอันดับที่ 9 ตามลำดับนะครับ ทั้งนี้ธนัชชานะครับก็ยังมีคิวในการแข่งขันให้กับทีมชาติไทยในปี 2022 นะครับที่จะเดินทางแล้วก็เดินทางไป ร่วมทีมกับโอกายาม่าซีกันนะครับหลังจากการจบฤดูกาลของทีมชาตินะครับต้องมารอลุ้นกันว่าผลงานของโมเมธนัชชาสุขสดจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาใจช่วยเธอด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ